ผ้าเพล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 
มันเริ่มพองอ่ะ
ฟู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 โอ้โหเห็นว่าฟูฟูฟูกันแล้วเอ้ย
โอ้
ผมเห็นอะไรมีข้าวเหนียวแม่เอาไปทำอะไร
โอ้ยหนัก
เขา
ไหน
สิมาเฮ็ดไอ้ขนมโบราณโบราณให้กิน
มาขอหน่อย
ข้าวเหนียวเหลือมาทำขนมได้เหรอแม่
ได้
ได้
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทั้งหลายลูกๆหลานๆมาเจอกับคุณยายดาแสนสวยแล้วนะคะ
อือฮึ กับใครคะ
กับฮาเว่แสงน้อย
กับหลานน้อย กับหลานน้อยแสนสนคนขี้ดื้อ
แล้วก็ฮาเว่ แสงน้อยน่ารัก
อือฮึ
คนขี้ดื้อคนขี้มึนเหนียวที่เขากินบ่เบิดมันเหลืออยู่นี่
อืม
เดี๋ยวนิดเดี๋ยวน้อยก็เริ่มมาตากแดดตากแดดไว้แสดงว่ารวมกันไว้ได้หลายๆนี่ดิ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยค่ะ เห็นไหม
อืมเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
เฮ็ดจังไดวะตี ก็สิเอามาทอดรอไฟเดือดรอไฟติดกัน
เอาแล้วเครื่องปรุงอ่ะไม่เห็นมีแม่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงบ่มีหยังมีเท่านี้
เออมี อ๋อ
อะไรนะ
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
แต่อันนี้มันเป็นข้าวเหลือมันเรียกว่าเป็นแผ่นให้
อ่ะเดี๋ยวหนูยกก่อน
ที่ทอดจังซี่ล่ะเป็นก้อนๆจังซี่ล่ะ
อ่ะจับทอยกัน
เนี่ย เอ๊ะเป็นก้อนๆสิเลย
สมัยก่อนที่เขาทำขายใช่คุณยายเขาทำเป็นแบนๆแบบแล้วแต่จะแบนใหญ่แบนเล็กแบนบาง
ใช่ งานวัด
อืม
งานวัดงานว่านี่ครับผู้เขาไปนั่งทอดนี่เนาะ เอาไม้ห้อยขายตะกี้ไปขายแผ่นละสลึง4 แผ่นบาทโอ้
อืม
จนพายเซ่กินจนจุกไปงานวัดนะ
ข้าวเหนียวที่แบบว่า
สะอาดมากอ่ะ
เหลือๆในบ้านอ่ะคือเราหุงเรานึ่งกินแล้วมันกินไม่หมดกันใช่ไหมแล้วมันก็จะแห้ง
อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้ง
เราไม่ต้องไปทิ้งเราเอามาตากแดดนะคะแดดเราแรงมากเราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็เอามันมาตากแดดเนี่ยเรามันจะได้เป็นก้อนอย่างนี้เรามาดูว่าเฮ้ยเวลาไปทอดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่ะบัดนี้จิใส่ละเด้อ
อืม อ่า
ดูว้าเห็นปะ
รอดูก่อน โอ้
ใส่แล้วเขาก็จังซี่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 
โหมันเริ่มพองอ่ะ
ฟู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 โอ้โหเห็นวะเห็นวะ
อุ้ยขาวจั๊วเลยยาย
เนี่ยมันต้องห่วงฝีมือคุณยายดานะ
เออเพราะตอนมันแห้งๆมันดูเหลืองๆเนาะแต่เวลาทอดมันดูขาวมากเลยอ่ะ
นี่แหละขนมนางเล็ดนะกับฟูสิเห็นปะทอดให้มันฟูๆแบบเขาก็ตักออก
อืม
ยายใส่ได้ยัง
โอเคนะ
โอ้
มา
โอ
นี่ของมาลอย
้ โอ้จากก้อนเท่านี้
เดี๋ยว ดูเล่น
พอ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 
ไม่โยนไม่โยนพอพอ
พอลูกพอเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ยายให้เป็นแผลขนมนางเล็ดตะวันอันนี้มันเป็นข้าวที่เหลือกินนะเขากินในมืออีสานก็ได้มาตากแดดตากแดดตากแดดรวมๆไว้รวมๆไว้
จะบอกว่าตอนไม่ทอดมันเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนทอดมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอน
อืม
ยังไม่ทอดมันเล็กแต่ตอนทอดมันใหญ่
ว้าวคุณภาพครับกระทะ
วางไว้
ปริมาณครับกระทะเลยคันนี้ จากหน่อยๆเราจะได้เจอกัน
อ๋อ
เพลงเดอะทอยกูเป็นหมอลำเฉย
ขอให้มันเป็นวันสุดท้าย อันดับต่อไปต่อแต่นี้ ก็เอาน้ำใส่น้อยนึง ตั้งเตาไว้
ยายคนนี้จะทำอะไรอีกคะ
ใครอยากจะทำน้ำเชื่อมราดทางไงคะเอาให้มันหวานหวาน
นี่มันหวาน
อ๋อ
นี่น้ำตาล เอาลงไปเลย ตาลปี๊บนะคะ
ว้าวคุณยายมันสนุกมากเลยนะ
พอแล้วเนาะละลายน้ำตาลละลายก่อนนะคะให้เป็นน้ำเชื่อมเหนียวๆหนืดๆเอากลับไปเทลง
กะให้มันเป็นเหมือนคาราเมลมันติ
ชิวถูกต้องนั่นแหละหลังจากน้ำแห้งหมดแล้วก็เอามาราดแค่นี้มา ลงไปเลยนะนี่
โอ้
ว้าวเห็นปะ
ว้าว
เออ
โอ้
นี่แหละ ขนมนางฤทธิ์
ว้า
ที่เขาขายเขาก็ยังสิละคุณลูกคุณหลานเพื่อนแต่อันนี้เขาก็เป็นแผ่นเด้อ
ว คุณยาย มันจะอร่อยไหมอะพอชิมอะ
โอ้มันอร่อยแท้คุณลูก
อืมอืม อืมชิมเลยอ่ะ
เพราะยายเป็นเบาหวานยายไม่เอาหวานเยอะ
อืม
ฟังเสียงกรอบด้วย
อืม อืม
ฟังเสียงกรอบ
ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืม
อย่าลืมพากันไปกินมังเด้อ
อืม
ให้ขนมง่ายๆขนมโบราณเขาเนี่ยผู้เฒ่ามากมากขนมได้เนี่ย ให้สู้พ่อเฒ่าสู้พ่อสู้แม่กินได้ลูกเด้อ
อืม
ง่ายง่าย
สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมนะคะ อะไรคุณยาย
เอาไม่ยังมากมายเด้อ สุดท้ายกะ ปาก ปากปากไข่ดาเนี่ยเด้อพาเพิ่นเลยเพิ่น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 